ต่อกันที่การแข่งขันเรือใบนานาชาตินะครับมีขึ้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรีครับ ไปกันที่โอเชียนมารีนายอชคลับนะครับจังหวัดชลบุรีประเภทเรือใบออปติมิสพันวาบุญนาคอายุ 12 ปีครับทีมนักกีฬาเรือใบเยาวชนทีมชาติไทยรักษาฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนำตลอดทั้ง 3 วันของการแข่งมีคะแนนรวมดีที่สุดนะครับ 21 คะแนนคว้าถ้วยออปติมิสชิงแชมป์ประเทศไทยไปครองขณะที่ 2ครับเป็นของเจดวียงยืนนานนะครับและอันดับที่ 3 เป็นมิกมอร์จากประเทศคอสตาริกา ในประเภทเรือใบเดี่ยวประเภทเรือเลเซอร์กิรติบัวลงนักกีฬาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ไปครองมีคะแนนรวมทั้ง 3 วัน 7 คะแนนส่วนประเภทเลเซอร์เรเดียลนะครับเป็นกมลวันจันยิ้มคว้าอันดับ 1 ไปได้ ทางด้านประเภทเรือใบคู่รุ่น 420 ครับเป็นสุทนแย้มพินิจและนพพรบุญเกิดที่ครองแชมป์นะครับส่วนนาวีธรรมสุนทรและณัฐบุตรมารศรีนั้นได้แชมป์ในรุ่น 470 ไปครับ